สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ERIK TY Official นะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จัก TPP Pressure Plate Clutch นั่นเองนะครับว่าทำหน้าที่อย่างไรนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ TPP ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรื้อถอดว่ามีขั้นตอนรื้อถอดกันยังไงโอเคครับอย่างแรกถ่ายน้ำมัน คลัตช์ก่อนเลยแต่พอดีผมใส่ตัวเวทคลัตช์ไปแล้วที่เรียบร้อยใช้ก็ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วเราจะมาดูว่าแผ่นคลัตช์ชุดคลัตช์ข้างในจะเป็นยังไงใช้ 5/8 นะครับ เราก็จะถ่ายน้ำมันคลัตช์ออกก่อน นี่ครับค่อนข้างดำมาก แบบคันนี้ใช้งานหนักจริงๆครับตั้งแต่งานแดกขี่ผาดโผนมั่งขี่โหดมั่งสารพัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามันเลวร้ายแค่ไหนแต่รู้สึกว่าเวทคลัตช์ใช้ดีนะครับตัวนี้ ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่อง คลัตช์ลื่นหรือคลัตช์ไหม้เลยนะครับ เพราะที่ผมใส่ไว้ เพราะผมใส่เครื่อง stage 4 up เป็น stage 4มา ก็เลยถ้าตอนแรกมันไม่ได้ใส่เพราะคลัตช์มันค่อนข้างจะลื่นหน่อยช่วงรอบปลายกับรอบต้นพอใส่เข้าไปก็รู้สึกว่าดีขึ้นอย่างมากแล้วบวกทำให้คลัตช์เรานิ่มอีกประมาณ 20% ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดอกจันเบอร์ 27 นะครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะรื้อเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ อันนี้ผมรื้อให้พี่ๆน้องๆดูกันนะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำให้รื้อด้วยตัวเองนะครับเพราะมันต้องมี special tool เครื่องมือพิเศษ บ้างถ้าจะรื้อเองผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเผื่องัดแตกแล้วจะไม่คุ้มตัวนี้ก็จะเป็น ตัวตั้งคลัตช์นะครับตัวนี้เราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เดี๋ยวตอนจบท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งคลัตช์ด้วยแล้วกันนะครับในตัวนี้เราก็ถอดตัวนี้ ตัวนี้จะมีสปริง โอเคครับอย่าหายนะครับโอเคถอดแล้วก็ถอด ใช้สกุลไลแบนถอด โอเค หรือทุกอย่างพยายามใส่ถาดนะครับเดี๋ยว ของมันจะหาย ครับตัวนี้เราก็ มันจะมีเดือยนะครับแบบนี้จะถอดไม่ออกนะครับเราต้องบิด ออกแล้วก็จับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะตกเข้าไปข้างใน โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราถอดตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาถอดชุด ตรงนี้กันนี่ก็จะเป็นเบอร์ 1/4 นะครับหกเหลี่ยม ต่อด้วย 3/16 แล้วตัวนี้เราจะมีลูกยางรอง ตอนใส่กับคืนอย่าลืม ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะถอด ฝาตัวใหญ่กันนะครับ หรือไม่ค่อยยากแล้วนะครับ แต่จะไปยากไอ้ตรงที่เราจะถอดเดือยตัวคลัตช์ในครับเดี๋ยว รอเรารื้อเสร็จก่อน แล้วผมว่าจะถอดสปริง คลัตช์ตัวกลางนะครับ มีไว้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมารื้อ ชุดนี้กันนะครับแต่ชุดนี้ถ้าเราจะรื้อ เราต้องมี Special Tool นะครับ คือเครื่องมือพิเศษนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ รื้อไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เป็น แต่ผมแนะนำ ให้ร้านหรือผู้เชี่ยวชาญทำกันดีกว่านะครับ แต่นี่ผมทำให้พี่ๆน้องๆดูว่าได้เห็นภาพว่า ข้างในมันทำงานยังไงระบบมันเป็นยังไงนะครับ จะได้ไม่งงกันว่าเฮ้ยไอตัวนี้ทำงานยังไงไอนี่ยังไง แล้วก็รื้อให้ดูเลย นี่ครับพอเราหมุนตัวนี้มันจะไปกด แผ่นคลัตช์ เห็นนะครับ นี่ครับตัวยากเลยครับตรงนี้ นี่ครับเราต้องเอาเดือย ตัวนี้ออก แต่มันก็ค่อนข้างจะออกยากหน่อย นี่นะครับ เราต้องเอา สลักตัวนี้ออก แต่ถ้าจะออกเราต้องดึง เบาๆนะครับถ้าไม่เดี๋ยว ไอ้บ่ามันจะแตก แตกแล้วก็จะบรรลัยเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เราออกแล้วพอเราออกเสร็จทุกอย่างก็จะหลุด แต่ถ้า ใครที่ไม่เป็นนะ เห็นบ่าตัวนี้ไหมครับ ถ้าเราเอาออกไม่ดีเราเอาสกุไลแบนงัดตัวนี้แตกนะครับ เราต้อง ถอดแล้วดูดีๆนะครับ ถ้าแตกเสร็จมันจะเกาะคลัตช์แล้วชุดนี้มันจะไม่เกาะไม่อยู่แล้วมันจะแตกออก โอเคนะตัวนี้เราหลุดแล้วนะ ตอนนี้เรามาดู แผ่นคลัตช์กันดีกว่า ว่าใน 1,500 โล เนี่ยครับ สภาพถือว่าดีนะครับพอใส่เวทคลัตช์ไป จะไม่ค่อยกินแผ่นคลัตช์สักเท่าไหร่ และคันนี้ผมเอาไปลงแดก ค่อนข้างจะเยอะอยู่ พูดง่ายๆเลยคันนี้ผมใช้งานหนักมาก ทั้งเบิร์น โอ้สารพัดอะผมอะขี่ทางไกล ออกทริป ยกล้อมาหมดอะ แต่ว่า มีเวทคลัตช์ไว้ก็ดีครับ เนี่ยดูครับแผ่นคลัตช์ ดีมาก แต่วันนี้ผมจะมาถอด ตัวนี้ครับ ไม่จำเป็น เนี่ยตัวนี้จะไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย ถ้าใครมีรถที่ขี่กันผาดโผนออกตัวแรงๆออกขี่แบบโหดๆแนะนำนะครับไม่ต้องใช้ครับตัวเนี้ย เอาออกไปเลย แล้วเราเอาแผ่นคลัตช์เข้าไปแทน นะครับเพราะตัวนี้ มันจะมีตาไก่ ถ้าตัวนี้ตาไก่หลุดเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะไปอยู่ในร่องพวกนี้อยู่ในเนี้ยครับแล้วถ้ามันหลุดมันก็จะไปแตกอยู่ข้างในเนี่ย แล้วจากเสียไม่กี่บาทเสียหลายบาทเลย ถ้าไม่จำเป็นก็ถอดออกครับใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปแทนเพราะช่วงนี้มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับ โอเคนะครับ แผ่นคลัตช์ก็ถือว่า ใช้ได้ เนี่ยถ้าเป็นเหล็กมันก็จะออกง่ายหน่อย น่าจะหมด แล้ว โอเคเนี่ยครับแผ่นคลัตช์เดี๋ยวจะสอนวิธีการ ใส่แผ่นคลัตช์กันด้วยนะ เนี่ยครับ แผ่นเหล็กก็ถือว่าใช้ได้อยู่ รู้สึกว่าแผ่นคลัตช์ไม่ค่อยไหม้นะครับ เนี่ย ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับมีตัว เวทคลัตช์ตัวนี้ผมบอกเลยช่วยลดได้เยอะมาก แผ่นคลัตช์ใช้ได้นานด้วย เนี่ยทุกอย่าง ดีหมดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาดู สปริง โรงงานของ Sportster กับ สปริงของ Pressure Plate ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเรามาดู สปริง อันนี้สปริงของ OEM ฮาเล่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ ตัวนี้นะครับ นี่ ดูครับ รู้สึกว่า ตัวนี้เบากว่ามาก ตัวนี้จะหนักเพราะน้ำหนักความหนา ก็ต่างกันแล้วครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้คลัตช์เรา นิ่มลงประมาณ 20% จากของเดิมของเดิมมันรู้สึกว่ามันจะ ตึงมือหน่อยแข็งๆแต่ตัวนี้ก็จะเบาทำให้นิ่มการขี่ในเมือง ก็จะนิ่มลง การกำคลัตช์จะสบายขึ้นนะครับเพราะตัวนี้ถ้าเบาขึ้นมันจะกดน้ำหนักกดคลัตช์จะได้น้ำหนักไม่ค่อยเยอะแต่ถึงเราต้องมีตัวนี้ช่วย ซึ่ง ตัวนี้ พอเราใส่เข้าไป ที่ผมอธิบายเมื่อกี้ มันจะไปกด ตัวนี้ ตอนรอบเหวี่ยง ตอนรอบรถเหวี่ยง ตัวลูกตุ้มตัวเนี้ยมันจะกดซึ่ง ไม่ให้คลัตช์มันจ่างตอนรอบสูง หรือการออกตัวที่เร็ว ไอ้พวกที่สายโหดๆขี่แรงๆผมแนะนำครับต้องมีนะครับเพราะดูแผ่นคลัตช์กันเลยแผ่นคลัตช์ดีมากแล้วผมขี่ออกสนาม drag ขี่ผาดโผนขี่แบบโอ๊ยเด็กแว้นน่ะทางไกลอ่ะ คลัตช์ยังไม่ไหม้อ่ะเครื่องพังก่อนอ่ะผมอ่ะ คิดว่าดีไหมล่ะครับ ต้องโดนนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 12,000 หรือ 15,000 ประมาณนี้แหละครับถึงตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox ใน Facebook มาคุยกับผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Sportster M8 Twin Cam รุ่นไหนก็ได้นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับสามารถ inbox พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับ step ต่อไปนะครับเราจะมาใส่แผ่นคลัตช์กันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ใส่เลยนะครับ ทิ้ง โอเคครับระดับแรกเราใส่แผ่นคลัตช์ก่อน นะครับ ต่อด้วย แผ่นเหล็ก โอเคนะครับสลับกันไปนะครับ คัดเหล็ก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 แผ่นคัด แผ่นเหล็ก โอเคนะสลับไปเรื่อยๆจนหมดแผ่นนะ แต่ถ้าใครแผ่นคลัตช์ไม่ดีก็ แนะนำให้ใส่ของบาเน็ตนะครับ เพราะบาเน็ต ของ High Performance ก็ต้องดีอยู่แล้วครับของแต่ง แล้วก็ต่อด้วยแผ่นเหล็ก แผ่นคลัตช์ แผ่นเหล็ก โอเคนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวนี้ ผมก็ต้องเพิ่ม แผ่นเหล็กเข้ามาอีกหนึ่งแผ่น ต่อด้วยแผ่นคลัตช์ แล้วก็ แผ่นเหล็ก อีกหนึ่งแผ่น แล้วก็แผ่นคลัตช์ โอเคนะครับ ตอนนี้ไม่มีตัวนี้แล้วนะครับ เพราะ ผมขี่รถแรงมากและตัวเนี้ยถ้ามันอยู่ข้างใน มันทำหน้าที่เหยียบตลอด แล้วถ้าเหยียบเต็ดพวกตาไก่อ่ะยิ่ง torque หนักๆยิ่งออกตัวแบบ ออกตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาแบบออกสับหนึ่งสับสองออกแบบเนี้ย ตัวนี้ถอดเถอะครับ แล้วใส่แผ่นคลัตช์เพิ่มอีก2แผ่นแผ่นเหล็กอีก2แผ่น ประมาณนี้ครับ โอเคตอนนี้เรา ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ตัวเวทคลัตช์ หรือ TPP Pressure Plate นั่นเองนะครับ ตอนนี้แหละจะใส่ยาก ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับที่มันอยู่ในนี้ เราไม่ต้องใช้แล้ว เพราะมันมี บ่ามาให้อยู่แล้ว โอเค นี่ครับ ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ย ได้หมด โอเค อันนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับตอนถอดไม่ค่อยเท่าไหร่อะตอนใส่บะไลยาก โอเคครับ แล้วตอนนี้เราต้องดู เดือยช่วงนี้นะครับอย่าให้มันชนนะครับและช่วงนี้ให้มันมีระยะห่างนะครับ ตอนใส่ พอเราคิดว่ามันเป๊ะ กดเลย กดด้วยมือก่อน โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ คลิปตัวนี้ เหมือนเดิม พยายามใช้มือกดเอา เพราะมันไม่ค่อยแข็ง โอเคนะครับ เข้าแล้ว เสร็จเราก็ต้องดัน ตัวนี้เข้าไปหน่อย โอเคนะครับ นี่ ให้มันพอดี เสร็จนะ เราก็ คลายออก ไม่ได้คลายถุงน้ำลายนะ คลายตัวนี้นะ โอเค นี่ครับ ไม่ยากนะครับ แต่ต้องชำนาญนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ผมรื้อเก่ง นี่ครับ ผมก็ ทำให้พี่ๆน้องๆเห็นภาพว่า เอ้ย ไอ้ร้าน ช่างเขารื้อยังไงถอดยังไง เราก็ได้รู้ว่า เฮ้ย มันทำหน้าที่แบบนี้นะ อย่างนู้นอย่างนี้ ว่ามันทำงานยังไง โอเคนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะประกอบชุดนี้ แล้วประเก็น เราก็สามารถใช้ประเก็นเดิมได้นะครับ หรือถ้าใครเหลือก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ตังค์ไม่ค่อยจะมีใช้ โอเคนะครับ แล้วส่วนมากประเก็นพวกนี้เป็นประเก็นเหล็ก ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถลูกค้ารถอะไรผมก็ จะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าลูกค้า confirm ว่าเอ้ยใช้ของเดิม ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ารั่วผมก็ไม่รับประกันนะ นี่นะครับ แล้วก็ ทากาว ง่ายสัตว์กาวแห้ง นะครับ เราจะทาบางๆ ไม่ต้องเยิ้ม นะครับ ทาเรื่อยๆ บางๆ เราไม่ต้องทาให้มันหนาครับ ทาหนาแล้วมันจะปิ้น เนี่ยลูบไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่า มือจะสกปรกครับ ที่เราทากาวเพราะ กันรั่วครับ เพราะมันเป็นประเก็นเดิม นะครับ เสร็จเราก็จะใส่ ประเก็น เข้าที่นะครับ เช็คคราบน้ำมันหน่อยโอเค แล้วก็ประกบ โอเคตอนนี้ก็ใส่ฝา เข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเราก็จะเอาน็อตใส่เข้าไปที่เดิมนะครับโอเคอย่าลืมใส่ ล็อกไทด้วยนะครับ แต่นี่เป็นกาวล็อกไทแดงครับก็ใส่แค่ นิดนึงนะครับพอประมาณ อย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะแล้วมันออกยาก โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาไล่ ใส่ก่อน แล้วเสร็จเราค่อยไป เราจะมาขัน ท็อกที่หลัง เนี่ยตอนนี้ก็ถึงน็อตตัวสุดท้ายแล้วครับ กว่าจะขันหมด เมื่อยเลย แต่ยังไม่เสร็จนะเราต้องมานั่ง ตั้งท็อกกันอีก โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นด้ามปอนนะครับขันท็อกนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ประมาณ 12 NN นะครับ แล้วก็จะไล่ โอเค ต่อด้วย ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะใส่ลูกยาง เหมือนเดิม นะทีนี้ก็ขันเข้า ตัวนี้ก็ขัน ตึงมือ พอ ไม่หลุดไปไหนแล้ว ปิดครับ ต่อเลยตัวนี้ทากะใส่กาวแล้วครับเรียบร้อย นะครับเดี๋ยว จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตั้งคลัตช์ เนี่ยเราต้องมาคลาย ตัวนี้ก่อนนะครับ 1/2 กับ 9/16 เห็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทำไมเราต้องมานั่งเราต้องมาตั้งตัวนี้ก่อนเราต้องสุดเกลียวเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วเราจะมาตั้ง ตัวนี้ก่อน เห็นนะครับ โอเคครับทำไมถึงที่ผมต้องมาเจีย เห็นบ่าตัวนี้ไหมครับ นี่ครับผมเจีย โอเคนะครับเอาเวอร์เนียมาแล้วจะได้วัดกัน โอเคครับนี่ประมาณ 3.5 โอเคนะครับเจีย ประมาณเท่านี้ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ตัวนี้ไปก่อน ครับ ของ ต้องคล้องจาก บนนะครับ แล้วก็ใส่กับพื้น ต่อด้วยตัวนี้ พอเราจะมาตั้งคัดตัวนี้ก่อน ถ้าใครคัดคงคัดลื่นนะครับถ้าตั้งตรงนี้ ตั้งหย่อนตรงนี้ไม่หายให้มาตั้งตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตอนเราขัน ซ้ายสุดมันจะตึงมือแล้ว คลายออกครึ่งรอบ โอเคนะครับ เพื่อถ้าเราไม่คลายมันจะตึงลูกปืนมันจะทำงานหนักและคลัตช์ก็จะลื่น เราต้องให้มันมี ลูกเล่นนิดนึง นี่ครับให้มัน มีลูกเล่นหน่อยอย่าให้ตึงเกิน เสร็จเราก็มาใส่ ตัวนี้เหมือนเดิม โอเคนะครับ โอเค แล้วพอเราตั้งตรงนี้เสร็จ ช่วงบอลนี้ มันก็จะหย่อนใช่ไหมครับแล้วเรามาตั้งตรงนี้ โอเคนะครับ โอเคครับ ตั้งเสร็จแล้วก็ ขันให้แน่นเหมือนเดิม นะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะ เอาเทปพันเกลียว อันนี้คือน็อตตัวถ่ายน้ำมันคลัตช์นะครับเราต้องพันไว้หน่อย แล้วทุกครั้งที่ถอดนะครับเราต้องดู โอลิงด้วยนะครับว่า โอลิงมันใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้ามันแบน ก็สมควรที่ต้องเปลี่ยนนะครับ พอเราใส่เสร็จเราต้องดูด้วยนะว่าโอลิงมันอยู่ในบ่าในหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ในบ่ามันก็จะปิ้นออกพอมันปิ้นออกเสร็จน้ำมันมันก็จะหยด โอเคนะครับพอใส่เราก็ต้องดูดีๆนี่ครับ โอเคครับใส่เสร็จแล้วก็ใส่ 5/8 เหมือนเดิม โอเคนะครับ เราก็ดูว่าโอลิงมันปิ้นไหมถ้าไม่ปิ้นก็โอเค โอเคนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันฟอร์มาล่าแต่ตอนนี้ผมก็จะยังไม่ใส่นะครับเพราะคลิปต่อไป ผมก็จะมาสอน วิธีการ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแต่ ต้องเป็น EP ต่อไปนะครับโอเคนะครับก็เผื่อพี่ๆน้องๆไม่อยากเปลี่ยนน้ำมัน สามารถหาถาดที่สะอาดสะอาด ถ่ายเหมือนตอนแรก แล้วก็ปิดฝาใส่น้ำมันเดิมเข้าไปได้ แต่ผม EP ต่อไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับถ่ายน้ำมันเครื่องก็เลยผมก็ยังไม่อยากใส่น้ำมันเครื่องตอนนี้เพราะถ้าถ่ายตอนนี้ผมก็ต้อง ถ่ายออกให้ทุกคนดูเหมือนเดิม ซึ่งค่อนข้างจะเปลืองครับโอเคนะครับถ้าใครไม่เข้าใจ เกี่ยวกับตัวเวทคัทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงในช่องใต้ YouTube นะครับว่าอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องเวทคัทเพิ่มเติมให้มากกว่านี้เพราะในคลิปนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้เยอะมากเพราะมันจะแค่นี้ก็จะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับกว่าจะรื้อกว่าจะอะไรค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ถือว่าตัวนี้นะครับตัวเวทคัทตัวนี้ถือว่า ใช้ดีมาก very good เลยล่ะครับทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้น torque ที่ดีขึ้นแผ่นคลัตช์ดูเลยครับที่ถอดออกมาดีมากอายุการใช้งาน ได้ค่อนข้างยาวมาก โอเคนะครับ ก็ถ้าใคร อยากได้ก็สามารถติดต่อพูดคุย inbox ใน Facebook ของผมได้เลยนะครับ โอเคครับโอเคนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้า คลิปต่อไปถ้าพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ inbox มาคุยกันได้นะครับ ผม พอทำได้อะไรผมก็จะช่วยพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ได้แบบรู้จักอะไรกันทำนู่นทำนี่กันนะครับ โอเคครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ